ประธานาธิบดีปูตินเคยพูดนะบอกว่าก็ลำบากแหละถ้าโดนคว่ำบาตรแบบเนี้ยแต่เอาอยู่ไม่ได้กระทบกับความมุ่งมั่นของเราในการทำสงครามต่ออย่างแน่นอนนะแล้วก็ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปประชุม ผู้นำทหารระดับสูง แล้วก็พูดเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์ไม่พอใจเมื่อคืนพูดเรื่องความสำเร็จของรัสเซียในการทดสอบขีปนาวุธที่ชื่อบูเรเวสนิกนะเป็นขีปนาวุธ 9M730 บูเรเวสนิกเขาทดสอบตั้งแต่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยตอนประชุมนายทหารระดับสูงเนี่ยวาเรลีเกราซิมอฟรายงานต่อ ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าข้าพเจ้าขอแถลงถึงความสำเร็จอย่างน่าทึ่งของการทดสอบบูเวเรสนิกมันไปได้ไกล 14,000 กิโลเมตรอยู่อากาศได้นาน 15 ชั่วโมงมันเป็นขีปนาวุธร่อนซึ่งมันจะกัดยากมากที่ ใช้พลังงานนิวเคลียร์ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางการทหารของนอร์เวย์ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์บอกว่ามีการทดสอบบูเวเรสนิกจริงถูกยิงจากหมู่เกาะโนวายาเซลมาเลียในทะเล แบเรนต์ซึ่งตรงนั้นเป็นพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียไม่ไกลจากโมมันส์นะฮะอยู่ตรงอาร์กติกเซอร์เคิล ซึ่งการทดสอบการยิงครั้งนี้นะทางนายพลโทของนอร์เวย์บอกว่าเป็นความสำเร็จที่สำคัญมากๆของกองทัพรัสเซียเพราะว่า ในบรรดาขีปนาวุธที่มีทั้งหมดในคลังเนี่ย ตัวเนี้ย แสบที่สุดเพราะว่า 1 มันร่อนอันที่ 2 มันใช้พลังงานนิวเคลียร์ขีปนาวุธบูเวเรสนิกมีชื่อเล่นๆว่านกพายุเปิดตัวครั้งแรกในปี 2018 เป็นขีปนาวุธร่อนที่ยิงจากภาคพื้นดินบินในระดับต่ำบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้และขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์แปลว่าพอมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมัน smooth ไม่มีทางหมดพลังงานแน่ๆความโดดเด่นของบูเรสนิกก็คือพิสัยมันไม่จำกัดคือมันไปได้ไกลมากเพราะมันใช้พลังงานนิวเคลียร์ความเร็วนะความเร็ว 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามข้อมูลจากองค์กรด้านความมั่นคงที่ไม่แสวงหาผลกำไรของสหรัฐหรือ Nuclear Threat Initiative ระบุในรายงานเมื่อปี 2019 ว่าขีปนาวุธดังกล่าวสามารถอยู่ในอากาศได้นานหลายวันซึ่งเกราซิมอฟบอกว่าวันที่ ทดสอบเนี่ยทดสอบแค่ 15 ชั่วโมงก็เอาลงมาอันนี้ต้องบอกว่ามันล้ำมากนะมันล้ำมากแล้วยังสามารถบินวนได้รอบโลกในระดับเพดานบินเพียง 50-100 เมตรก็ตึก 20 กว่าชั้นเองอะซึ่งมันบินต่ำ กว่าขีปนาวุธร่อนที่ใช้พลังงานทั่วไปทำให้เรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศตรวจจับได้ยากขึ้น มันจึงสามารถหลบหลีกการป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐและทิศทางการโจมตีของมัน จะคาดการณ์ได้ยากมาก